หมากแพง สมัยนั้นเมืองเวรัญชาเกิดข้าวยากหมากแพง ประชาชนมีความเป็นอยู่แร้นแค้น ใช้สลากปันส่วนซื้ออาหาร ล้มตายกันกระดูกขาวเกลื่อน ยากที่พระอริยะจะบิณฑบาตยังชีพได้ ต่อมาพวกพ่อค้าม้าชาวเมืองอุตราบท มีม้าอยู่ประมาณ500ตัว เข้าพักแรมช่วงฤดูฝนในเมืองเวรัญชา พวกเขาตระเตรียมข้าวนึ่งเพื่อถวายพระภิกษุรูปละประมาณ1 ทนานไว้ที่คอกม้า รุ่งเช้า ภิกษุทั้งหลายครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรไปบิณฑบาตในเมืองเวรัญชา บิณฑบาตไม่ได้เลย จึงไปที่คอกม้า รับข้าวนึ่งรูปละประมาณ1 ทนาน นำไปตำให้ละเอียดแล้วฉัน ส่วนพระอานนท์บดข้าวนึ่งประมาณ1 ทนาน บนหินบด แล้วน้อมเข้าไปถวายพระผู้มีพระภาค พระองค์เสวยข้าวนั้น พุทธประเพณี พระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับเสียงครก พระตถาคตเจ้าทั้งหลายทรงทราบเรื่องตรัสถามก็มี ไม่ตรัสถามก็มี ทรงทราบการอันควร ตรัสถามก็มี ไม่ตรัสถามก็มี ตรัสถามเรื่องที่เป็นประโยชน์ ไม่ตรัสถามเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ เพราะพระตถาคตเจ้าทั้งหลายทรงขจัดเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์เสียด้วยอริยมรรคแล้ว พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลายสอบถามภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุสองประการ คือจะทรงแสดงธรรมอย่างหนึ่ง จะทรงบัญญัติสิกขาบทแก่พระสาวกอย่างหนึ่ง ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพระอานนท์มารับสั่งถามว่า นั่นเสียงครกใช่ไหม อานนท์ พระอานนท์จึงกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ อานนท์ ดีแล้ว ดีแล้ว พวกเธอเป็นสัตบุรุษ ชนะได้เด็ดขาดแล้ว ข้าวสาลีเจือด้วยเนื้อ เพื่อนพรหมจารีในภายหลังจะพากันดูหมิ่น พระมหาโมคคลานะเปล่งสีหนาท ครั้งนั้นท่านพระมหาโมคคลานะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งลงณที่สมควร ท่านพระมหาโมคคลานะผู้นั่งอยู่ณที่สมควรแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า เวลานี้เมืองเวรัญชาเกิดข้าวยากหมากแพง ประชาชนมีความเป็นอยู่แร้นแค้น ใช้สลากปันส่วนซื้ออาหาร ล้มตายกันกระดูกขาวเกลื่อน ยากที่พระอริยะจะบิณฑบาตยังชีพได้ พระพุทธเจ้าข้า พื้นดินใต้มหาปฐพีนี้มีโอชะ มีรสอร่อย เหมือนน้ำผึ้งหวีที่ไม่มีตัวอ่อน ขอประทานพระวโรกาส ข้าพระพุทธเจ้าจะพลิกแผ่นดิน เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายได้ฉันง้วนดิน ในแผ่นดินมีสัตว์อาศัยอยู่ เธอจะทำอย่างไรกับสัตว์เหล่านั้นโมคคลานะ ข้าพระพุทธเจ้าจักเนรมิตฝ่ามือข้างหนึ่งให้เป็นเช่นแผ่นดินใหญ่ ย้ายเหล่าสัตว์ที่อาศัยแผ่นดินอยู่ไปรวมกันที่ฝ่ามือนั้น แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งพลิกแผ่นดินพระพุทธเจ้าข้า อย่าเลยโมคคลานะเธออย่าพอใจที่จะพลิกแผ่นดินเลย หมู่สัตว์จะเข้าใจผิดได้ ขอประทานพระวโรกาสให้ภิกษุสงฆ์ทุกรูปไปบิณฑบาตในอุตรกุรุทวีปเถิดพระพุทธเจ้าข้า เธอจะทำอย่างไรกับภิกษุที่ไม่มีฤทธิ์ ข้าพระพุทธเจ้าจะทำให้ภิกษุสงฆ์ทุกรูปไปได้พระพุทธเจ้าข้า อย่าเลยโมคคลานะ เธออย่าพอใจการที่จะพาภิกษุสงฆ์ทุกรูปไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีปเลย พระสารีบุตรทูลถามถึงเหตุที่ทำให้พรหมจรรย์ดำรงอยู่นานและไม่นาน ครั้งนั้นท่านพระสารีบุตรหลีกเร้นอยู่ในที่สงัด รำพึงขึ้นมาอย่างนี้ว่า พรหมจรรย์ของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าพระองค์ไหนดำรงอยู่ไม่นาน ของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าพระองค์ไหนดำรงอยู่นาน ครั้นเวลาเย็นจึงออกจากที่พักเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งลงณที่สมควร ท่านพระสารีบุตรผู้นั่งอยู่ณที่สมควรแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระพุทธเจ้าข้า เมื่อข้าพระองค์หลีกเร้นอยู่ในที่สงัด ได้เกิดความรำพึงขึ้นมาอย่างนี้ว่า พรหมจรรย์ของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าพระองค์ไหนดำรงอยู่ไม่นาน ของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าพระองค์ไหนดำรงอยู่นาน พรหมจรรย์ของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าพระองค์ไหนดำรงอยู่ไม่นาน ของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าพระองค์ไหนดำรงอยู่นานพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า สารีบุตร พรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้าวิปัสสี พระพุทธเจ้าสิขี พระพุทธเจ้าเวสสภูดำรงอยู่ไม่นาน พรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้ากกุสันทะ พระพุทธเจ้าโกนาคมนะ และพระพุทธเจ้ากัสสปะดำรงอยู่นาน อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้พรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้าวิปัสสี พระพุทธเจ้าสิขี และพระพุทธเจ้าเวสสภูดำรงอยู่ไม่นานพระพุทธเจ้าข้า สารีบุตร พระพุทธเจ้าวิปัสสี พระพุทธเจ้าสิขี พระพุทธเจ้าเวสสภู ทรงผ่อนคลายที่จะแสดงธรรมโดยพิสดารแก่สาวก สุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาดก อภูตธรรม เวทัลละ ของพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์จึงมีน้อย มิได้ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แก่สาวกไม่มีการแสดงปาติโมกข์เมื่อหมดพระพุทธเจ้าและสาวกผู้ตรัสรู้ตามแล้ว สาวกชั้นหลังๆต่างชื่อต่างโคตรต่างชาติวรรณะ ได้เข้ามาบวชจากต่างตระกูล เธอเหล่านั้นพาให้พรหมจรรย์สูญสิ้นไปเร็วพลัน เหมือนดอกไม้นานาพันธุ์กองอยู่บนแผ่นกระดาน ยังไม่ร้อยด้วยด้าย ย่อมถูกลมพัดกระจัดกระจายไป เพราะเหตุไรเพราะไม่ได้เอาด้ายร้อยไว้ข้อนี้ฉันใด เมื่อหมดพระพุทธเจ้าและสาวกผู้ตรัสรู้ตามแล้ว สาวกชั้นหลังๆต่างชื่อต่างโคตรต่างชาติวรรณะได้เข้ามาบวชจากต่างตระกูล เธอเหล่านั้นพาให้พรหมจรรย์สูญสิ้นไปเร็วพลันฉันนั้น อันหนึ่งพระพุทธเจ้าเหล่านั้นไม่ทรงผ่อนคลายที่จะกำหนดจิตของสาวกด้วยพระทัยแล้วทรงสั่งสอน สารีบุตรเรื่องเคยเกิดขึ้นแล้ว พระพุทธเจ้าเวสสภูทรงกำหนดจิตภิกษุสงฆ์แล้วทรงสั่งสอนภิกษุสงฆ์พันรูปในราวป่าน่าสะพรึงกลัวแห่งหนึ่งว่า เธอทั้งหลายจงพิจารณาเช่นนี้อย่าพิจารณาอย่างนั้น จงตั้งใจอย่างนี้อย่าตั้งใจอย่างนั้น จงละสิ่งนี้จงเข้าถึงสิ่งนี้อยู่เถิด จิตของภิกษุพันรูปที่พระพุทธเจ้าเวสสภูทรงสั่งสอนหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่มีความถือมั่น สารีบุตรเพราะราวป่าน่าสะพรึงกลัวน่าสยดสยองจึงมีเรื่องดังนี้คือ ภิกษุผู้ไม่ปราศจากราคะเข้าไปราวป่าส่วนมากเกิดความกลัวขนลุกขนพอง สารีบุตรนี้คือเหตุปัจจัยที่ทำให้พรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้าวิปัสสีพระพุทธเจ้าสิขีพระพุทธเจ้าเวสสภูดำรงอยู่ไม่นาน อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้พรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้ากกุสันทะพระพุทธเจ้าโกนาคมนะ และพระพุทธเจ้ากัสสปะดำรงอยู่นานพระพุทธเจ้าข้า สารีบุตรพระพุทธเจ้ากกุสันทะพระพุทธเจ้าโกนาคมนะ และพระพุทธเจ้ากัสสปะ ไม่ทรงผ่อนคลายที่จะทรงแสดงธรรมโดยพิสดารแก่สาวก สุตตะเคยยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอภูตธรรมเวทันละของพระพุทธเจ้าสามพระองค์จึงมีมาก ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แก่สาวกมีการแสดงปาติโมกข์ เมื่อหมดพระพุทธเจ้าและสาวกผู้ตรัสรู้ตามแล้ว สาวกชั้นหลังๆต่างชื่อต่างโคตรต่างชาติวรรณะ ได้เข้ามาบวชจากต่างตระกูล เธอเหล่านั้นพาให้พรหมจรรย์ดำรงอยู่นาน เหมือนดอกไม้นานาพันธุ์กองอยู่บนแผ่นกระดานเอาด้ายร้อยไว้ ย่อมไม่ถูกลมพัดกระจัดกระจายไป เพราะเหตุไรเพราะเอาด้ายร้อยไว้ข้อนี้ฉันใด เมื่อหมดพระพุทธเจ้าและสาวกผู้ตรัสรู้ตามแล้ว สาวกชั้นหลังๆต่างชื่อต่างโคตรต่างชาติวรรณะ ได้เข้ามาบวชจากต่างตระกูล เธอเหล่านั้นพาให้พรหมจรรย์ดำรงอยู่นานฉันนั้น สารีบุตร นี้คือเหตุปัจจัยที่ทำให้พรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้ากกุสันทะ พระพุทธเจ้าโกนาคมนะ และพระพุทธเจ้ากัสสปะดำรงอยู่นาน ทรงปรารภเหตุที่จะบัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นท่านพระสารีบุตรลุกขึ้นห่มผ้าเฉวียงบ่าประนมมือไปทางพระผู้มีพระภาคกราบทูลว่า ถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ที่พระผู้มีพระภาคจะทรงบัญญัติสิกขาบท ทรงยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงแก่พระสาวกอันจะเป็นเหตุให้พรหมจรรย์ดำรงอยู่ได้ยืนนาน จงรอไปก่อนเถิดสารีบุตร ตถาคตรู้เวลาในเรื่องที่จะบัญญัติสิกขาบทนั้น ศาสดาจะยังไม่บัญญัติสิกขาบทแก่สาวก ไม่ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดง ตลอดเวลาที่ยังไม่เกิดอาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างในสงฆ์ เมื่อเกิดอาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างในสงฆ์ตถาคตจึงจะบัญญัติสิกขาบท จะยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงแก่สาวกเพื่อขจัดธรรมเหล่านั้น สารีบุตร อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างยังไม่เกิดในสงฆ์ตราบเท่าที่สงฆ์ยังไม่เป็นหมู่ใหญ่เพราะมีภิกษุบวชนาน เมื่อสงฆ์เป็นหมู่ใหญ่เพราะมีภิกษุบวชนาน และมีอาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างเกิดในสงฆ์ ตถาคตจะบัญญัติสิกขาบท จะยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงแก่สาวกเพื่อขจัดธรรมเหล่านั้น สารีบุตร อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างยังไม่เกิดในสงฆ์ตราบเท่าที่สงฆ์ยังไม่เป็นหมู่ใหญ่เพราะแพร่หลาย เมื่อสงฆ์เป็นหมู่ใหญ่เพราะแพร่หลายและมีอาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างเกิดในสงฆ์ ตถาคตจะบัญญัติสิกขาบท จะยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงแก่สาวกเพื่อขจัดธรรมเหล่านั้น สารีบุตร อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างยังไม่เกิดในสงฆ์ตราบเท่าที่สงฆ์ยังไม่เป็นหมู่ใหญ่เพราะมีลาภสักการะมาก เมื่อสงฆ์เป็นหมู่ใหญ่เพราะมีลาภสักการะมากและมีอาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างเกิดในสงฆ์ ตถาคตจะบัญญัติสิกขาบทจะยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงแก่สาวกเพื่อขจัดธรรมเหล่านั้น สารีบุตร อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างยังไม่เกิดในสงฆ์ตราบเท่าที่สงฆ์ยังไม่เป็นหมู่ใหญ่เพราะความเป็นพหูสูต เมื่อสงฆ์เป็นหมู่ใหญ่เพราะความเป็นพหูสูต และมีอาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างเกิดในสงฆ์ ตถาคตจะบัญญัติสิกขาบท จะยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงแก่สาวกเพื่อขจัดธรรมเหล่านั้น สารีบุตร ก็ภิกษุสงฆ์ยังไม่มีเสนียด ไม่มีโทษ ไม่มีสิ่งมัวหมอง บริสุทธิ์ผุดผ่อง ดำรงอยู่ในสารคุณ แท้จริงในภิกษุ500รูปนี้ ผู้มีคุณธรรมอย่างต่ำก็ชั้นโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า เสด็จนิเวศเวรัญชพราหมณ์ ต่อมา พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกท่านพระอานนท์มารับสั่งว่า อานนท์ พระตถาคตทั้งหลายยังไม่ได้บอกลาผู้ที่นิมนต์ให้อยู่จำพรรษาจะไม่จากไป เรื่องนี้เป็นประเพณีของพระตถาคตทั้งหลาย เราจะไปลาเวรัญชพราหมณ์ พระอานนท์ทูลสนองพระพุทธดำรัสแล้ว ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาทและจีวร มีพระอานนท์ตามเสด็จ เสด็จพระพุทธดำเนินไปถึงนิเวศของเวรัญชพราหมณ์ ครั้นถึงแล้วจึงประทับนั่งบนอาสนะที่เขาจัดถวาย ทรงบอกเวรัญชพราหมณ์ผู้มาเฝ้าว่า ท่านนิมนต์เราอยู่จำพรรษา เราขอลาท่าน ต้องการจะจาริกไปในชนบท เวรัญชพราหมณ์กราบทูลว่า เป็นความจริง ข้าพระพุทธเจ้านิมนต์ท่านพระโคดมอยู่จำพรรษา แต่ข้าพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ถวายไทยธรรมที่ได้ตั้งใจเอาไว้ สิ่งนั้นมิใช่จะไม่มี และมิใช่ว่าข้าพระพุทธเจ้าจะไม่เต็มใจถวาย ไตรมาสที่ผ่านมา พระองค์ยังไม่ได้รับไทยธรรมนั้น เพราะผู้ครองเรือนมีกิจมาก มีธุระมาก ขอท่านพระโคดมพร้อมกับภิกษุสงฆ์จงรับอาหารของข้าพระพุทธเจ้าเพื่อเจริญกุศลในวันพรุ่งนี้เถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับคำนิมนต์โดยดุษณีภาพ ทรงชี้แจงให้เวรัญชพราหมณ์เห็นชัด ชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถา แล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป เมื่อผ่านราตรีนั้นไป เวรัญชพราหมณ์สั่งให้เตรียมของเคี้ยวของฉันอันปราณีตไว้ในบ้าน แล้วให้คนไปกราบทูลภัตตาการแด่พระผู้มีพระภาคว่า ท่านพระโคดมถึงเวลาแล้ว ภัตตาหารเสร็จแล้ว ครั้นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาทและจีวร เสด็จพระพุทธดำเนินไปยังนิเวศของเวรัญชพราหมณ์ ประทับนั่งเหนือพระพุทธอาสน์พร้อมภิกษุสงฆ์ ครั้นแล้ว เวรัญชพราหมณ์ประเคนของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยตัวเอง กระทั่งพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จแล้ว ละพระหัตถ์จากบาท จึงทูลถวายไตรจีวรให้ทรงครอง และถวายผ้าคู่ให้ภิกษุครอง รูปละสำรับ พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เวรัญชพราหมณ์เห็นชัด ชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว เสด็จจากไป พระพุทธองค์ประทับอยู่ณเมืองเวรัญชาตามพระอัธยาศัยแล้ว ได้เสด็จพระพุทธดำเนินไปยังเมืองท่าปยาคะ ไม่ทรงแวะเมืองโสเรยะ เมืองสังกัสสะ เมืองกันนกุชะ ทรงข้ามแม่น้ำคงคาที่เมืองท่าปยาคะ เสด็จพระพุทธดำเนินถึงกรุงพาราณสี ครั้นประทับที่กรุงพาราณสีตามพระอัธยาศัยแล้ว เสด็จจาริกไปโดยลำดับจนถึงกรุงเวสาลี ทราบว่า พระองค์ประทับอยู่ณกูตาคารศาลา ป่ามหาวัน เขตกรุงเวสาลีนั้น เวรัญชภาณวาระจบ ปาราชิกสิกขาบทที่หนึ่ง ละจากหน้า17ถึง73ปาราชิกสิกขาบทที่สอง ว่าด้วยการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เรื่องพระธนิยะกุมภการบุตร สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณภูเขาคิจกูฏเขตกรุงราชคฤห์ ภิกษุหลายรูปเป็นเพื่อนเห็นเพื่อนคบกันช่วยกันทำกุฎีมุงหญ้า อยู่จำพรรษาที่เชิงภูเขาอิสิคิลิ ท่านพระธนิยะกุมภการบุตรก็ทำกุฎีมุงหญ้าอยู่จำพรรษาในที่นั้น ต่อเมื่อล่วงไตรมาสไปแล้วภิกษุเหล่านั้นรื้อกุฎีมุงหญ้าเก็บหญ้าและตัวไม้ไว้แล้วพากันหลีกจาริกไปในชนบท ส่วนพระธนิยะกุมภการบุตรยังพักอยู่ที่นั้นตลอดฤดูฝนฤดูหนาวและฤดูร้อน วันหนึ่งเมื่อท่านไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน คนหาบหญ้าคนหาฟืนหรือกุฎีหญ้าของท่านแล้วขนเอาหญ้าและไม้ไป ท่านพระธนิยะกุมภการบุตรได้หาหญ้าและไม้มาทำกุฎีหญ้าเป็นครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม เมื่อท่านไปบิณฑบาตในหมู่บ้านคนหาบหญ้าคนหาฟืนได้รื้อกุฎีหญ้าของท่านแล้วขนหญ้าและไม้ไปเป็นครั้งที่สาม ท่านคิดว่าเมื่อเราไปบิณฑบาตในบ้านคนหาบหญ้าคนหาฟืนหรือกุฎีหญ้าแล้วขนหญ้าและตัวไม้ไปถึงสามครั้ง เรามีการศึกษาดีไม่บกพร่องสำเร็จศิลปะช่างหม้อเทียบเท่าอาจารย์อย่ากระนั้นเลย เราพึงขยำโคลนทำกุฎีดินล้วนด้วยตัวเอง ดังนั้นท่านจึงขยำโคลนก่อกุฎีดินล้วนและรวบรวมหญ้าไม้และขี้วัวแห้งมาสุมไฟเผากุฎีนั้นจนสุก กุฎีนั้นงดงามน่าดูน่าชม มีสีแดงเหมือนสีแมลงค่อมทอง เวลาลมพัดส่งเสียงเหมือนเสียงกระดึง ต่อมาพระผู้มีพระภาคเสด็จลงจากภูเขาคิชกูฏพร้อมกับภิกษุจำนวนมาก ทอดพระเนตรเห็นกุฎีอันงดงามน่าดูน่าชม ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย นั่นอะไรน่าดูน่าชม สีเหมือนแมลงค่อมทอง ครั้นภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบแล้ว พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลาย การกระทำของโมฆะบุรุษนั่นไม่สมควร ไม่คล้อยตาม ไม่เหมาะสม ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำเลย ไฉนโมฆะบุรุษจึงขยำโคลนก่อกุฎีดินล้วนเล่า โมฆะบุรุษนั้นชื่อว่ามิได้มีความเอ็นดู ความอนุเคราะห์ ความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย พวกเธอจงไปทำลายกุฎีนั้นเสีย อย่าให้เพื่อนพรหมจารีในภายหลังได้เบียดเบียนหมู่สัตว์เลย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงทำกุฎีดินล้วน ภิกษุใดทำต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเหล่านั้นรับพระพุทธฎีกาแล้ว พากันไปที่กุฎี ช่วยกันทำลายกุฎีนั้น ในขณะนั้นท่านพระธนิยะกุมภการบุตรมาถามภิกษุเหล่านั้นว่า ทำไมพวกท่านจึงทำลายกุฎีของกระผม ท่านพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ทำลาย ถ้าพระผู้มีพระภาคผู้เป็นธรรมสามีรับสั่งให้ทำลาย ก็ทำลายเถิด ต่อมาท่านพระธนิยะกุมภการบุตรคิดว่า เมื่อเราไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน คนหาบหญ้า คนหาฟืน มารื้อกุฎีหญ้า ขนหญ้าและตัวไม้ไปถึง3 ครั้ง แม้กุฎีดินล้วนที่ทำไว้ พระผู้มีพระภาคก็รับสั่งให้ทำลาย เรารู้จักพนักงานป่าไม้ที่ชอบพอกัน อย่ากระนั้นเลย เราควรขอไม้มาทำกุฎีไม้ แล้วไปหาเจ้าพนักงานป่าไม้ กล่าวว่า เจริญพร เมื่ออาตมาไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน คนหาบหญ้า คนหาฟืน ไปรื้อกุฎีหญ้า ขนหญ้าและตัวไม้ไปถึง3 ครั้ง แม้กุฎีดินล้วนที่ทำไว้ พระผู้มีพระภาคก็รับสั่งให้ทำลาย ท่านจงให้ไม้แก่อาตมา อาตมาต้องการจะทำกุฎีไม้ เจ้าพนักงานป่าไม้ตอบว่า กระผมไม่มีไม้จะถวายพระคุณเจ้าได้ขอรับ จะมีก็แต่ไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็น ถ้าพระเจ้าแผ่นดินมีรับสั่งให้พระราชทาน พระคุณเจ้าก็ให้คนไปขนเอาเถิด ท่านพระธนิยะกุมภการบุตรกล่าวว่า เจริญพร พระเจ้าแผ่นดินได้พระราชทานไม้นั้นแล้ว ลำดับนั้น เจ้าพนักงานป่าไม้คิดว่า พระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรเหล่านี้ประพฤติธรรม ประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์ พูดจริง มีศีล มีกัลยาณธรรม แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินยังทรงเลื่อมใสมาก พระธนิยะคงไม่กล้าพูดสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดินยังไม่ได้พระราชทานว่า ได้พระราชทานแล้ว ลำดับนั้น เจ้าพนักงานป่าไม้จึงกล่าวกับท่านพระธนิยะดังนี้ว่า นิมนต์ท่านให้คนขนไปเถิดขอรับ ท่านพระธนิยะสั่งให้ตัดไม้เหล่านั้นเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่บรรทุกเกวียนไปทำกุดีไม้ วสการพราหมณ์ตรวจราชการ เวลานั้นวสการพราหมณ์มหาอมาตย์มคธรัฐไปตรวจราชการเข้าไปหาเจ้าพนักงานป่าไม้ถึงที่พัก ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับเจ้าพนักงานป่าไม้ดังนี้ว่า นี่แน่คุณ ไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็นอยู่ที่ไหน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตอบว่า ใต้เท้าขอรับ พระเจ้าแผ่นดินได้พระราชทานไม้แก่พระธนิยะกุมภการบุตรไปแล้ววสการพราหมณ์ไม่พอใจว่า ทำไมพระเจ้าแผ่นดินจึงได้พระราชทานไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็นแก่พระธนิยะกุมภการบุตรไปเล่า จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้กราบทูลพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธดังนี้ว่า ได้ทราบกล่าวว่าพระองค์ได้พระราชทานไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็นแก่พระธนิยะกุมภการบุตรไปแล้วจริงหรือพระพุทธเจ้าค่ะ ใครกล่าวอย่างนั้น เจ้าหน้าที่ป่าไม้พระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าเช่นนี้จงไปเรียกเจ้าหน้าที่ป่าไม้มา วสการพราหมณ์สั่งให้เจ้าหน้าที่คุมตัวเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาทันที พระธนิยะกุมภการบุตรเห็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ถูกควบคุมตัวไปจึงกล่าวว่า เจริญพรท่านถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวด้วยเรื่องอะไร เรื่องไม้นั่นแหละขอรับ ท่านจงไปก่อนเถิดอาตมาจะตามไป เจ้าหน้าที่ป่าไม้กล่าวว่า พระคุณเจ้าควรไปก่อนที่กระผมจะเดือดร้อนนะขอรับ พระธนิยะกุมภการบุตรเข้าไปพระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสารแล้วนั่งบนอาสนะ ขณะนั้นพระเจ้าพิมพิสารเสด็จเข้าไปหาพระธนิยะกุมภการบุตร ทรงไหว้แล้วประทับนั่งณที่สมควร ตรัสถามว่า พระคุณเจ้าทราบว่าไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็น โยมถวายแก่พระคุณเจ้าจริงหรือ จริงมหาบพิตร พระคุณเจ้าโยมเป็นพระเจ้าแผ่นดินมีกรณียกิจมากมาย ถึงจะถวายไปแล้วก็จำไม่ได้ พระคุณเจ้าโปรดเตือนความจำให้โยมด้วย พระธนิยกุมภการบุตรทูลว่า ขอถวายพระพรพระองค์จำได้ไหมครั้งที่พระองค์เสด็จเถลิงถวัลย์ราชใหม่ๆทรงเปล่งพระวาจาว่า ข้าพเจ้าถวายหญ้าไม้และน้ำแก่สมณพราหมณ์ ขอสมณพราหมณ์โปรดใช้สอยเถิด พระคุณเจ้าโยมจำได้ที่โยมพูดนั้นหมายถึงสมณพราหมณ์ผู้มีความละอายมีความระมัดระวังใฝ่การศึกษามีความรังเกียจแม้ในโทษเล็กน้อย หญ้าไม้และน้ำนั้นยังไม่ได้มีใครจับจองอยู่ในป่า ท่านจงใจอ้างจะขนไม้ที่ไม่ให้ไป พระเจ้าแผ่นดินเช่นโยมจะฆ่าจองจำหรือเนรเทศสมณพราหมณ์อย่างไรได้ นิมนต์กลับไปเถิดท่านรอดตัวเพราะขนแต่อย่าได้ทำอย่างนี้อีก ประชาชนตำหนิ ประชาชนพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า พระสมณะเชื้อสายสักยบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอายทุศีลชอบพูดเท็จ แต่ก็ปฏิญญาว่าประพฤติธรรมประพฤติสงบประพฤติพรหมจรรย์พูดจริงมีศีลมีกัลยาณธรรม พวกท่านไม่มีความเป็นสมณะไม่มีความเป็นพราหมณ์ ความเป็นสมณะความเป็นพราหมณ์ของพวกท่านเสื่อมสิ้นไปแล้ว พวกท่านจะเป็นสมณะเป็นพราหมณ์ได้อย่างไร พวกท่านปราศจากความเป็นสมณะปราศจากความเป็นพราหมณ์ แม้พระเจ้าแผ่นดินก็ยังถูกสมณะเหล่านั้นหลอกลวงได้ ไฉนคนอื่นจักไม่ถูกหลอกลวงเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินประชาชนตำหนิประนามโพลธนาบรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความระมัดระวังฝ่ายการศึกษาจึงตำหนิประนามโพลธนาว่าไฉนท่านพระธนิยกุมภการบุตรจึงขโมยไม้ของหลวงที่เขาไม่ได้ให้ไปเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายตำหนิท่านพระธนิยกุมภการบุตรโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระธนิยกุมภการบุตรว่าธนิยะ ทราบว่าเธอขโมยไม้หลวงจริงหรือ ท่านทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษการกระทำอย่างนี้ไม่สมควรไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำโมฆบุรุษการกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย ที่จริงกลับจะทำให้คนที่ไม่เลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใสไปเลยคนที่เลื่อมใสแล้วบางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไป สมัยนั้นมีมหาอมาตย์เคยเป็นผู้พิพากษาคนหนึ่งบวชอยู่ในหมู่ภิกษุ นั่งอยู่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค พระองค์จึงรับสั่งถามภิกษุรูปนั้นว่า พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธจับโจรได้แล้วประหารบ้างจองจำบ้างเนรเทศบ้างด้วยอัตราโทษตามมูลค่าทรัพย์ที่โจรกรรมมาเท่าไหร่ ภิกษุรูปนั้นกราบทูลว่าด้วยมูลค่า1 บาทบ้างควรแก่1 บาทบ้างเกินกว่า1 บาทบ้างพระพุทธเจ้าข้า สมัยนั้นในกรุงราชคฤห์ทรัพย์1 บาทเท่ากับ5 มาศก พระผู้มีพระภาคทรงตำหนิท่านพระธนิยกุมภการบุตรโดยประการต่างๆแล้วได้ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก คุณแห่งการปรารภความเพียร แล้วแสดงธรรมมีคาถาแก่ภิกษุทั้งหลายให้เหมาะสมกับเรื่องนั้นแล้ว จึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้โดยส่วนแห่งจิตคิดจะลัก มีมูลค่าเท่ากับอัตราโทษที่พระราชาทั้งหลายจับโจรได้แล้วประหารบ้างจองจำบ้างเนรเทศบ้างบริพาทว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นคนพาลเจ้าเป็นคนหลงเจ้าเป็นขโมย ดังนี้เพราะถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้เช่นใด ภิกษุผู้ถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้เช่นนั้น แม้ภิกษุนี้เป็นปาราชิกหาสังวาสมิได้ สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ เรื่องพระธนิยกุมภการบุตรจบ